อย่างนี้ต้องคุย
แน่นอนมาพอเราบอกเกริ่นไปว่ามารยาททางไลน์ผู้ชมบอกโอ้ยใช่เลยใช่เลยถูกใจฉันจังเลยอยากให้พูด
เอา พี่แอ้คิดว่าไลน์นี่เป็นได้รับความนิยมสักกี่เปอร์เซ็นต์ของคนเนี่ยทุกประการ
เยอะมากโดยเฉพาะพวกสว
แปลกนะ
นี่ไม่มีอะไรทำ
คือ
อยู่กับบ้านมากไง
มันจะแบ่งกันเป็นกลุ่มอย่างนี้ครับมีการสำรวจนะ
ค่ะ ค่ะ
จะเป็นผู้สูงอายุหรือมีอายุหน่อยนะต้องมีไลน์
อือฮึ
แต่จริงคนหนุ่มสาวก็จะมีไลน์ติดไว้แต่ว่ามาให้น้ำหนักกับไลน์น้อยหน่อยแต่คนสูงอายุนี่ต้องอยู่ได้ด้วยไลน์
ค่ะ ค่ะ อยู่ได้ด้วยไลน์
ต่อมา Facebook หรือเขาเรียก FB เนี่ยนะ Facebook ก็มีทั้งคนหนุ่มคนสาว
ค่ะ เยอะแยะ
ก็คนมีอายุก็ยังพอเล่น Facebook อยู่บ้างแต่ก็ไม่เยอะนักนะแต่ว่าวัยรุ่นนี่ก็ลดน้อยลงต่อมา
หลากหลาย
IG
ไอจีส่วนตัวหน่อยนะตอนแรก
IG นี่มันส่วนใหญ่จะต้องคนหน้าตาดีหน่อยเพราะต้องเอาภาพที่มันดูดีหน่อยนะ
อินสตาแกรม
คนพวกสูงอายุไม่ค่อยกล้าเล่น IG เพราะว่าหาภาพลงไม่ได้ ต้องแต่งแล้วแต่งอีกต่างๆเนี่ยนะเพราะฉะนั้นก็จะพบว่า IG มันจะถูกคุมไปอยู่สำหรับพวกคนรุ่นใหม่เด็กวัยรุ่นเนี่ยนะ
ดารามีชื่อคนดังอะไรทั้งหลายนั่นนะไปทางนั้น
แล้วต่อมาก็ Twitter
ทวิตเตอร์นี่พวกความคิดทั้งหลายที่อยากจะระบายอะไรออกไปที่ไม่โดนเซ็นเซอร์
อันนี้คนรุ่นใหม่ดีนะ โอ้ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นไลน์จึงเป็นที่พึ่งของคนผู้ที่
ทุกกลุ่ม
ทุกกลุ่มแล้วก็ผู้สูงอายุอะไรทั้งหลายตรงนี้ถูกไหม
ถูกต้อง
แล้วมันเดี๋ยวนี้มันเป็นไงแต่ละเรา
มันมีความสุขมากเช้าขึ้นมาตุ้งนุงดอกไม้ประจำวัน
โอ้
อาจารย์ได้บ้างไหม
ได้
สีเนี่ยบางทีเราเอ๊ะวันนี้นึกเอ๊ะวันนี้วันอะไร
สวัสดีวันจันทร์
เอ๊ะวันนี้วันอะไรเนี่ย
ว่า
ตุ้งตุงขึ้นมาดูสีโชว์มาเชเหลืองมาเช
รู้เลยสวัสดีวันจันทร์เหลือง เออ
ตุ้งตุงวันศุกร์แห่งชาติสีฟ้ามาเช
เออเออ
แล้วก็วันเสาร์วันพักผ่อนนะสุดสัปดาห์
เออม่วงมาเชียว
พอสีอันแดงมาจ้ะ
รู้แล้ววันอาทิตย์
วันอาทิตย์หงุดหงิดเสือเพราะพรุ่งนี้มันจะเป็นวันจันทร์ อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็นอกจากนะดอกไม้ประจำวันก็จะมี
เออ อืม
สารพัดธรรมะ
เออ
ข้อคิดหลักคิดครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
เออ
ที่ขาดไม่ได้คืออาหาร
เออจะกินอะไรอยู่เนี่ยนะใช้แชร์มาหมด
ดูทุกคนนะเดี๋ยวนี้เป็นประเพณีแล้วเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนอย่าเพิ่งกินอย่าเพิ่งกิน
เออ เอออัพขึ้นไลน์กันนะ
ถ่ายก่อนถ่ายก่อน
โพสต์ขึ้นไลน์
ส่งขึ้นไลน์ปะโถไอ้เพื่อนที่รับไลน์อยู่ไม่มีจะกินนะเนี่ยโอ้เห็นแล้วมันน่ากิน
โอ้ เออ โอ้
เฮ้ยความสุขของเรามันเป็นความทุกข์ของคนอื่นเหมือนกันนะบางที
เออ
อ้าวนอกจาก รูปอาหารเดี๋ยว
ไปเที่ยวอะ
ดอกไม้ ธรรมะ
เออ
อาหาร
เออ
ท่องเที่ยว
ไปเที่ยวนี่ต้องส่งมาให้ดูหมดว่าอยู่ที่ตรงไหนต่อที่ไหน
อยู่ที่ตรงไหนอยู่กับใครทำท่าประหลาดประหลาดกระโดดขึ้นไปถ่ายรูปมาเหมือนว่ากำลังเหาะ ว่ายเข้าไปเลข6แล้วเนี่ยนะ
เออ เออ
แล้วก็จะมีอย่างนี้อีกที่ส่งมาก็คือ
อะ
ไล่ใหม่นะเตือนความทรงจำสุขภาพ
อ่ะ เออ
สุขภาพ
มาสอนกัน
เป็นห่วงกันเหลือเกิน
ไม่รู้หมอไหนเป็นหมอไหนมาเนี่ยเยอะเหลือเกิน
แล้วบางทีบอกว่าหมอนี่ก็ยังเชื่อไม่ได้นะที่ส่งกันมาอันนี้ของปลอม
แล้ว แต่ว่ามันก็กลับมาจนได้นะปลอมก็กลับมา
เอาอีก แล้วก็เวียนกันไปอีกทีคนหาย
แล้วที่ซ้ำร้ายกว่านั้นนะบางคนส่งไปจนกระทั่งตัวเองเชื่อเองนะ
ชื่อเองว่าโอ้อันนี้โอ้โหแน่ของจริงแล้วเนี่ย
ลืมไปว่าตัวเองเริ่มไป
ตัวเองเป็นคนส่ง
วนกลับมาตัวเองเชื่อเอง
วนกลับมา 2 ปีแล้วอุ้ตายนี่ยังหาไม่เจออีกเหรอเด็กคนนี้
เออ
พี่ก็ต้องเช็คให้มูลนิธิกระจกเงาหน่อยว่าช่วยหน่อยสิคะคุณเอกคนนี้ส่งมาอีกแล้วกลับบ้านยังเขาเลยต้องประทับขึ้นมาละเจอแล้วคาดบเบลเลอร์เลยเจอแล้ว เราก็ต้องส่งกลับไปใหม่
อะไรรู้ไหมพี่แอ้คือไอ้ไลน์หลายคนเนี่ยมันไม่ใช่ไลน์เดี่ยวหนึ่งต่อหนึ่งอย่างผมกับพี่แอ้ไงนะมันจะไปเจอไลน์กลุ่ม
อือฮึ
ไลน์กลุ่มทับไลน์เดี่ยวไลน์เดี่ยวทับไลน์กลุ่มกลุ่ม A ทับกลุ่ม B ทับกลุ่ม C บางคนเนี่ยมีไม่รู้กี่กลุ่มต่อกี่กลุ่มไอ้เรื่องนั้นแชร์กัน
มีห้องดำอีกนะ
เออ
ห้องลับอีกนะเฉพาะอีกในกลุ่มนี่แหละแต่แยกไปคุยเฉพาะห้องลับอีกห้อง
เพราะของผมมันมีห้องผู้ใหญ่
อ๋อเหรอ
เนี่ยคือคุยกันเฉพาะพวกผู้ใหญ่ด้วยกัน
อาจารย์
เออ
แหมเราไม่ไปสอดรู้บ้างให้มันรู้ไป
ใช่ไหม เป็นการคุยกันแบบมีการเคลื่อนไหวอะไรเงี้ยนะ
แล้วบางคนนะล็อกโค้ด
อะ
ล็อกโค้ดนะ
อ๋อเหรอ
ต้องโค้ดนะถึงจะเข้าเปิดไปเจอได้นะ
อ๋อ
อย่างพี่เนี่ยล็อกโค้ด
เออ
นี่อยู่คนเดียวล็อกโค้ดนะ
เหรอ
ตัวเอง
ล็อกตัวเองเนี่ยนะ
สมองไม่เสื่อมก็บุญละ
นี่เขาบอกอย่างนี้ไงบางทีไอ้คนรักคนเนี่ยมันโทษทีนะบางทีภรรยาก็จะตรวจสอบเหมือนกัน
ใช่เพื่อความปลอดภัย
ว่ามันสามีมีอะไรที่ในไลน์บ้างใช่ไหมระหว่างหลับเนี่ยนะ
ตุงตุง
เอาตรงๆเรารู้แล้วนะแต่บางทีมันล็อกอยู่ไง
อืม อืม
อันนี้ก็เอามือของสามีเพราะว่าส่วนใหญ่มันจะเปิดได้ด้วยลายนิ้วมือไง
ลายนิ้วมือ
ใช่ไหมปรากฏว่ากดเท่าไหร่มันก็ไม่เปิดออกมา
อืม อืม
สามีก็อ๋อรู้ตัวอยู่แล้วแหละแต่ว่าปรากฏว่าพอภรรยารู้ไปไม่มีอะไรมั้ง
อืม
ที่ไหนได้เขาล็อกด้วยนิ้วเท้าฮะเพราะว่า
อัปโจ
เขารู้ทางแล้วถูกไหม
เพราะนิ้วมือเนี่ยส่วนใหญ่
คือบางคนว่า นิ้วมือในส่วนใหญ่
เป็นสากลอะไรก็ประทับนิ้วมือ
เป็น fingerprinting แต่ว่าผู้ชายบางคนลงทุนหน่อยใช้นิ้วเท้าเนี่ยเป็นคน
อาจารย์
แต่อยากจะรู้นะว่าเวลาเมียไม่เปิดเนี่ยมันเปิดด้วยตัวเองมันเครียดมากเหมือนกันนะ เปิดยากเหมือนกันนะ
แล้วอยู่ในที่ทำงานอยู่ในที่ประชุมทำไง
เออใช่ไหมแล้ว
แล้วมารยาทที่พี่อยากพูดอาจารย์ ก็คือว่าเพื่อน โดยเฉพาะวัยสวเนี่ย
เออ
หวังดีกว่าเพื่อนมากเลย เธอมีสมาชิกในกลุ่มหนึ่งและเธอก็เป็นสมาชิกอีกกลุ่มหนึ่งและที่ก็มีเดี่ยวเฉพาะ 2-3 คนกับเรา
เออ
เธอก็เห็นแต่ละกลุ่มเนี่ยรูปภาพสวยงามมากวิวสวยเธอก็อยากเก็บมาฝากเพื่อนในกลุ่มย่อยเล็กๆเธอก็ส่งมาเลยไม่ต่ำกว่าโหลรูปอาจารย์
เออ เออ โอ้ส่งมา อ๋อ
ตุ้งตุ้งกันอยู่นั่นน่ะแล้วโดยเฉพาะเรากำลังหา
เออ
เรากำลังดู Google Map อยู่ว่ากำลังขับรถจะไปเส้นทางนี้
ไอ้นี่ขึ้นมาไม่ได้มันเบรกหมดเลย
สอนปึ้มปึ้มปึ้ม แล้วก็ปัดปื้มปื้มไม่ได้เพราะมือหนึ่งจับพวงมาลัยอีกมือหนึ่งดูโอ้โหพี่เครียดมาก
ใช่ เออ
ไอ้ที่ส่งมาทั้งหมดเนี่ยกลายเป็นทำลายสัมพันธภาพเลยนะ
จริงๆไลน์มันปลดได้นะพี่ไม่ให้มันเตือนได้
อาจารย์บอกพี่หน่อย
ในฟังก์ชันไลน์เนี่ยนะมันกดไว้เขาเรียกว่า
ฮะ ไม่ให้มารบกวน
ปลดมันออกไปไม่ให้มันรบกวนมันคือไม่ต้องมีการเตือนเนี่ยมันทำได้
หนึ่ง
แต่บางคนทำในช่วงขับรถเลยจะได้ไม่รบกวนเราใช่ไหมแต่บางทีมันลืมกลับมาเราก็เลยไม่ได้ดูไลน์เลย
ไม่รู้เลยว่าลายใหม่ๆขึ้นมาคืออะไรลายด่วนก็ไม่รู้
เอออันนี้ก็เป็นข้อเสียถูกไหมฮะและอย่างหนึ่งเวลาส่งภาพแบบนี้มาเนี่ยจริงๆมันมีฟังก์ชันแต่ไม่มีคนมาสอนแล้วไงมันไปเขาเรียกว่าทำรวบรวมรูปเป็นอัลบั้มซะก่อน
อ๋อ
เสร็จแล้วส่งมาเป็นอัลบั้มเนี่ยนะมันก็จะไปรบกวนในพื้นที่ของทุกโอ้โหเยอะแยะไปหมดแล้วก็ไปคลิกดูในอัลบั้มก็เห็นภาพเยอะแยะแล้ว
ของเราคลิกเองหน้าจอเราคลิกไปก็จะเห็นแต่ละรูปเองแต่เวลาส่งมารูปเดียว
เออ ใช่มันก็ไม่กวนเรา มาทีเดียวเท่านั้นตึ้งเดียวมาเป็นอัลบั้มเนี่ย
อ๋อ อาจารย์ทำให้พี่ทีสิ
เอออย่างเงี้ยเป็นต้นใช่ไหม
เขามีนะเขามี OPPY สมาคม
เออ
เรียนรู้คอมพิวเตอร์สำหรับผู้สูงวัย
เออ เออ
นี่ไงของ OPPY คุณหญิงชัชนีท่านคิดเอาไว้นี่โอ้
อ่า อ่า
OPPY รุ่นนี้แหละเข้าไปเรียนได้เลย
อืม
ไปสังสรรค์ไปพบปะกันห้องนึงก็มีอยู่ 10 กว่าคนแล้วเขาสอนรายละเอียดให้หมด
แล้วเขาก็จะสอนให้ใช่ไหม เออ
ทำรูปภาพใน ทำเพลงในรูปภาพอีก
โอ
เอารูปมาส่งกันโอ้โห
้
สิ่งดีๆในไลน์มีเยอะแต่เราไม่ค่อยเรียนรู้
คือ อีกอันหนึ่งเนี่ยนะพี่แอร์คือการเล่นไลน์มันต้องมีก็เรียกว่ามีมารยาท
โอ้ศีลธรรม
อันนี้ถามนิดนึง
ศีลธรรมจรรยาบรรณ
ถามนิดนึงนะสมมติอย่างนี้นะ
ฮะ
ถ้าเกิดยุงไลน์มาเนี่ยทำไง
ยุงลายมาก็
เราก็ต้องไลน์ตอบถูกไหมครับไม่งั้นมันเสียมารยาทถูกไหม แล้วถ้าม้าลายมาม้าลายมา
ได้ไง ม้าลายมา
เราก็ต้องไลน์ตอบถูกไหมครับ ไม่ใช่ม้าลายมาแล้วเราเงียบเนี่ยม้ามันก็ไม่ค่อยพอใจเหมือนกันนะ
อ๋อเหรอแล้วอะไรอีกอะ
ไม่ใช่
แล้วพอไว้ลายมาทำไง
ก็นั่นแหละก็ต้องไว้ไลน์ตอบใช่ไหมแล้วเดี๋ยวนี้สมัยนี้เขาขอเมื่อก่อนนี้ขอเบอร์โทร
อ่าฮะ
มาเดี๋ยวนี้เขาเวลาเขาสวนกันเขาจะขอไลน์ขอไลน์หน่อยขอไลน์หน่อย
ขอลายหน่อยขอลายหน่อย
ผู้หญิงก็บอกว่าเจ้าไลน์แหละท้องลายหรือว่า
น่องลาย
น่องลายจะเลือกเอาสักอย่างหนึ่งใช่ไหม
มีให้เลือกนะมีให้เลือกนะ
ใช่ไหม คือลายนี่มันกลายเป็นอะไรของชีวิตเราแล้วนะใช่ไหม
ชีวิตประจำวันไปแล้ว ข้อสำคัญที่เราอยากจะบอกก็คือว่าหนึ่งท่านน่ะพึงพอใจความสุขที่ท่านมี
อืม
แล้วเห็นภาพเหล่านี้อยากจะส่งต่อให้คนอื่นแต่ท่านนึกบ้างหรือเปล่าว่าคนอื่นเขาได้รับเขาจะมีความสุขหรือเปล่า
เออ เออ
อันนั้นมันเป็นการสุขเราฝ่ายเดียวนะ
ใช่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 
เราต้องนึกถึงสุขของผู้รับด้วยค่ะ
อืมอืม
หนึ่งเขาก็มีกลุ่มไลน์เพื่อนๆอื่นๆเหมือนกัน
โอ้เยอะเหลือเกิน
ดอกของเราที่ส่งไปก็ไปซ้ำดอกของเขาในไลน์กลุ่มอื่นที่ส่งมาให้เขาเนี่ย
โอ้ เออเยอะไปไหม
บางวันเนี่ยนะดอกซ้ำกันหลวงพ่อมารูปเดียวกันคำพูดเดีย้วกันสีเดียวกัน
โอ อืม
เนี่ยมันทำให้เกิดความรำคาญไหม
เออ
อาหารเนี่ย
เออ
หลากหลายมา
เออ
แล้วกินเข้าไปได้ไหมอะข้าวขาหมูเจ้าอร่อยที่จังหวัดนี้แล้วไปนั่งห้อยเท้ากินที่นี่
เออ เออ
ท่านอยู่นครปฐมท่านก็ไลน์มาแล้วท่านก็ส่งไลน์ให้เพื่อนต่างจังหวัดคือกรุงเทพสุพรรณบุรี แล้วเราจะไปกินกระทะได้ไหมเนี่ยรับไลน์ท่านมาอยากกินแทบตายแต่ว่ากว่าจะขับรถไปล่ะ
แล้วอะไรรู้ไหมไอ้ไลน์บางทีถ้าในกลุ่มเดียวกันอย่างเงี้ยก็ทอทนกันได้แต่ทีส่งไปเนี่ยไปให้ลูกหลาน แล้วเคยถามไหมว่ามันอยากได้ไหม
มีหน้าล่ะมันแบ่งกลุ่มเลยนะเขาบอกถ้าสวแล้วก็นำหน้าด้วยธรรมะ
เออ
<laughs> และดอกไม้
เออ
ตามไปก็คืออาหารและสุขภาพ
เออ
แต่ให้ไปดูเหอะของเด็กๆรุ่นใหม่เนี่ยจะไม่มีแบบนี้เลย
ไม่มีเลย
จะมีคำเปรี้ยวๆคำแสบๆเอาละเราคุยกันมากแล้วเดี๋ยวเขาก็เบื่อเราเราอยากจะบอกงี้ดีกว่าค่ะทุกวันนี้มันมีการไปมาหาสู่ผสานกันหมดแล้วโลกไม่มีกำแพงขวางกั้น
อืม อืม
เราต้องการคนเก่งเราต้องการผู้นำเราต้องการที่พึ่งเพราะนั้นเก่งทางโลกได้เป็นผู้นำ เก่งทางธรรมจะได้รับศรัทธา แต่ถ้าเก่งทั้งทางโลกทั้งทางธรรม จะได้เป็นผู้นำที่ได้รับศรัทธาค่ะ
สวัสดีครับ